เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง REMAIN ของเรากันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็มาในตัวของ Hillbilly นะฮะ เราจะมาในตัวของฆาตกรกันบ้างนะครับท่านผู้ชม นี่เหมือนผมจะเจอแล้วหนึ่ง โดน ปากเต็มเต็ม เกมไวปะเนี่ย บอกก่อนนะคุณผู้ชมผมก็เอาเรื่องนะ Hillbilly เนี่ย ตรงนี้ basement ไหมวะ ใช่ basement อุ๊ย ทำไมมันดิ้นแรงจังวะ โอเค เปิดมาก็ basement เลยเว้ย เมื่อกี้เหมือนผมเห็นทางขวานะ มีปั่นอยู่ ขอไปเคลียร์ก่อนละกัน ทางอื่นช่างมัน เราฟังเสียง เงียบ อ่า อยู่ด้านบน โดดแล้ว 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 อุ๊ย เอ้ย เชี่ย กดหยุดไม่ทันเมื่อกี้ ได้ เล่นกันแบบนี้ใช่ไหม เล่นกันแบบนี้ วิ่งตรงแบบนี้โดนนะ โดนชัวร์นะ อ่า เรียบร้อย ถ้าวิ่งตรงก็โดนชัวร์ ตรงนู้นเขาปั่นระเบิดกันจังเลย แต่เหมือนจะมีการไปช่วยกันแล้วนะ เราเอาเป็นแขวนตรงถนนนะ เวลาเรามาฆ่าเนี่ย ตอน เอ่อ เรียกว่าขี่เลื่อยมา มันจะง่ายนะครับ เพราะมันเป็นทางโล่ง เอ๊ะ อยู่ตรงไหนกันบ้างนะ โอเค เจอละ เงียบเหลือเกินนะคุณเธอ โอเค วิ่งตรงอย่างนี้ อุ๊ย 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 มีการหักเลี้ยว เชี่ย ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ย ทันปะ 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 เออ มีการหักเลี้ยวนะท่านผู้ชมเมื่อกี้ นี่ถ้าผมเอา เอ่อ แอดออนนะ รองเท้ามาด้วยเนี่ย บอกเลยว่าโคตรง่ายเลยตอนคุมเนี่ย
ว้าว
ไอ้ตรงนี้มันเยอะกันจังเลย มันเยอะกันจังเลย ขอแว้นหน่อยละกัน เอา เอา โดนอีกแล้ว <laughs> ผมไม่ได้ อ่า สายซ้ำนะท่านผู้ชม แต่ว่าผมเห็นแต่เขาคนเดียว โอเค ช่วยกันเรียบร้อย อย่างนี้สิ มันถึงจะสนุก ผมเบื่อเซอร์ละ ผมเจอแต่ฆาตกรบ้องท่านผู้ชม ผมขอเปลี่ยนมาเป็นฆาตกรเองบ้างนะ งั้นงั้น โอเค เหมือนจะอยู่ในบ้าน ไมเคิล โดนละ <laughs> คนเดิมอีกแล้ว อะไรวะเนี่ย เจอแต่คนเดิม คิดว่าจะเป็นตัวใหม่ไม่เป็นไร เหมือนจะเกมไวนะท่านผู้ชมแบบนี้เนี่ย ผมบอกแล้วว่าผมก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะฆาตกรอะ โอเค เงียบมาก ผมไม่ได้กระทืบเครื่องเลยนะ <coughs> ทางนี้หรือเปล่า จะมาทางนี้หรือเปล่า หักเลี้ยว แหม ผมเอาไอ้ดำก่อนเลย อุ้ยหักไม่ทัน อุ้ย ไม่มีเอ่อ ไม่มีแอดออนรองเท้านะ มันก็หักยากหน่อย เอา โดนทิ้งแล้ว มันจะโดนทิ้งแล้ว ตายไปหนึ่ง โอเค ตรงนี้เหมือนจะมีการเปเรียบร้อย เหมือนจะเล่นเป็นอยู่นิดหน่อยนะ ไอ้ดำ อาชิบหายแล้วบูลลี่ปะเนี่ย อันนี้มันเป็นอยู่ อันนี้มันเป็น ผมต้องเข้าไปประชิดว่ะ เอายืนนิ่ง ยืนนิ่ง <laughs> ซ้ายทีขวาที ไม่รู้จะไปทางไหน <laughs> ยืนนิ่งก็เข้าทางเลย ดิ้นแรงเหลือเกิน เราไปกระทืบเครื่องเอาแต้มบ้างดีกว่านะ ผู้ชม เหมือนจะปั่นไปเยอะอยู่นะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย โอเค จะมี อ่า โอเค เราเจอ แฟมิลี่ แล้ว แหม <laughs> เรียบร้อย มีโอกาสช่วยแต่ไม่ช่วย งั้นก็ไปตายซะ เอ๊ะ ชิบหายละ หลุดปะเนี่ย มีสิทธิ์หลุดนะ ไกลเกิน อ่ะ แต่เราก็เจอละ ทันปะเนี่ย ทันอยู่ ทันอยู่ โอ้ นิดเดียว โอเค ได้เวลาแว้น แงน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  อุ้ย ชน เลี้ยวไม่สุด มันเลี้ยวยากหน่อยนะ ไม่ใส่แอดออน เอ๊ะ ไปไหนวะ เอาวิ่งตรงนี่หว่า โอ้ย ด่านนี้แม่งซอกมุมแม่งโคตรเยอะ โอเค โอเค หนีไอ้นู่นมาเจอไอ้นี่ ไปไหนละ ลูกวิ่งไปไหนละ เอาไว้ก่อน แขวน <laughs> ดิ้นแรงจังเลย มันอยู่ด้วยกันนะเมื่อกี้ไม่รู้วิ่งไปไหนละ อ่ายังจะมีหน้าไปปั่นให้เสร็จเนาะ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย กรงมันเยอะแถวเนี้ย ได้เวลาตามรอย เขาจะเจอท่อก่อนหรือเปล่า อุ๊ย มันเข้าบ้าน อ่า เจอท่อก่อนนะ ถือว่าล่อกันกันไปนะท่านผู้ชมกับ ตัวหนึ่งตัวอะไรวะ เอ่อ ไปดูหน่อยแล้วกัน อ่า พี่ดำของเรานะ ก็โอ้โห <laughs> แรง อันนี้ผมต้องยอมรับเลยว่าผมไม่ค่อยเล่นนะ ฆาตกรก็เลยแรงมันก็จะกระโปกกระโปกหน่อยนะท่านผู้ชม ก็เป็นว่าคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเลยสำคัญก็คือกดกระดิ่งครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางเรานะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วครับ สวัสดีครับ